สวัสดีครับ พบกับ TKrangers นะครับ เข้าเกมมาวันนี้นะครับ มหกรรมการแจกเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ อีเวนต์ห้าคูณห้ามาแล้วนะ ก็คือบิงโกนั่นเองครับ อย่างที่เคยเล่าให้ฟังนะครับว่ากิจกรรมไม่ได้ใช้คำว่าบิงโก บิงโกนี่เขียนในเกมเพราะว่าคือแค่คำแบบนี้นะ ก็ก็มีมีติดข้อกฎหมายนะเขาเลยใช้คำว่าอีเวนต์ห้าคูณห้าครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะแจก ruby กับตั๋วกาชาดจำนวนเท่าไหร่นะครับ ซึ่งผมยังไม่เห็นนะ ผมเดาล่วงหน้าเพราะว่า กิจกรรมแจกค่อนข้างจะเยอะมาก แล้วก็กิจกรรมเนี่ยเป็นกิจกรรมร่วม เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่อุ่นเครื่องก่อนเข้าสู่ครบรอบ สิบเอ็ด ปีครึ่งนะ เดือนหน้านะกันยายน สิบเอ็ด ปีครึ่งครับ โอ้โห แจกอีกกระจุยกระจายอย่างแน่นอนครับ อันนี้ผมเดาว่า ruby เนี่ย คือเมื่อก่อนเขาแจกกันร้อยหนึ่งนะ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเหลือประมาณสักห้าสิบหกสิบหรือเปล่า อันนี้เดานะห้าสิบหกสิบ ruby นะครับอ่าตั๋วกาชาประมาณสัก สิบถึงสิบห้า ใบ อันนี้คิดว่าน่าจะแจกประมาณนี้ เพราะว่าคิดว่าน่าจะเป็นกิจกรรมร่วม คือถ้าเกิดแจกเยอะกว่านั้นก็ถือว่าเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าที่ไอดีหลักผมทำให้ดูเนี่ยคือ ไปไปมามามันการันตีนะครับ การันตีนะ แม้ว่าจะตัดการันตีหนึ่ง สองพันหนึ่งร้อย ruby เนี่ย แต่ว่าไอ้ที่แจกมาเนี่ยตั๋วกาชาเนี่ยมันทำให้ไปถึงการันตีครั้งที่หนึ่งของใหม่อ่ะใช้คำว่าเป็นครั้งที่หนึ่งของใหม่ ครั้งที่สองของเก่า แต่ว่าคือพอเกมทำเพิ่มมานะครับ ระบบใหม่เนี่ยให้แบบว่าใช้ตั๋วกาชานับจำนวนด้วยเนี่ยมันก็คือเหมือนแบบก็เสียถือว่าเสียตั๋ว ruby เออเสียตั๋วกาชาเพิ่มขึ้นไป แต่ก็ไปได้การันตีสองแทน ผมว่ามันเอาจริงก็อย่างที่บอกก็ดูไม่ค่อยคุ้มแหละ แต่ว่าอ่ะก็ยังดีเผื่อบางคนเขาแบบเป็นอ่าสายวางแผนสายดองเป็นสายข้ามอย่างนี้นะครับ เพราะว่าหลายคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยแบบนี้ไม่ชอบไม่เอาไม่เก่งเขาก็ข้ามเขาก็มีโอกาสไปได้การันตีเลือกได้เลยนะ ผมใช้คำว่ามันมีจุดตรงนี้เลยนะครับ ก็คือการันตีเลือก ผมมองว่าถ้าเกิดดองยาวๆเนี่ยโอเคนะครับ อ่ะตู้กาชาเพิ่ม rate โอเคนะครับตู้กาชาเพิ่ม rate ยังไม่คิดว่าจะเป็นเพิ่ม rate คู่เทพน่าจะเป็นเอาเมื่อกี้โอเคเห็นแล้วนะครับเป็นอากิกับตัวของเดนจินะครับอ่ะฉะนั้นพรุ่งนี้ตู้อ่าตู้ซ้อนตู้ซ้อนจะเป็น power นะครับกับโคเบนิ อ่าพรุ่งนี้จะเป็นตู้ซ้อนนะครับอ่ะฉะนั้นเนี่ยเพิ่ม rate คู่เทพนี่ก็อาจจะต้องรออีกสักนิดหนึ่งโอเค อ่าเป็นอากิกับเดนจิครับพรุ่งนี้ตู้ซ้อนนะตู้ซ้อนจะเป็นอ่า power อ่าไม่รู้จะออกดีไหม power กับโคเบนิส่วนตู้เพิ่ม rate คู่เทพนี่ อ่าอาจจะต้องรอสัปดาห์หน้าไปลุ้นกันแล้วกันนะครับอ่ะส่วนใครอยากจัด Ranger Gear Pack อ่ะเดือนนี้อย่างที่บอกครับว่า Ranger เก่ง combo ดีนะครับมีพรสวรรค์ด้วยนะเกียร์ก็อ่าเลือกตามความชอบนะครับอ่ะอยากจัด Ranger Gear Pack แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ครับ Lungyut Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับผูกอะไรเติมได้หมดเลยครับ Line Facebook Google เปิลครับเติมถูกหลักๆคือ iOS ครับกับบริการพิเศษจากร้านลุงนะเติม Ruby แพ็ค Ruby คูณสองแพ็คต่างๆจากร้านลุงฝากร้านลุงเปิดกาชาได้เลยนะครับส่วน Android ครับ Ranger Pass การ Ranger พิเศษและอื่นๆตามรูปนี้อ่ะเพราะว่าส่วนใหญ่เราเล่น Android กันนะครับร้านลุงรับด้วย Android นะรีบทักแชทไปได้เลยครับแจ้งแพ็คกับระบบที่จะเติมเพื่อความถูกต้องแล้วก็รวดเร็วนะครับ เป็นสมาชิกช่อง YouTube Lungyut Channel ได้ส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมอีกนะครับแล้วก็ร้านลุงรับเติม LINE Idle Ranger อาใครสนใจไปจัดกันได้ครับขอให้ได้ Ranger เกียร์แพ็กจำแจมจากร้าน Lungyut Channel นะครับ อ่ามหกรรมการแจกนะอย่างที่บอกใครที่ ในส่วนของในส่วนของเกียร์เนี่ยอันนี้รู้กันอยู่แล้วเพราะว่ามันใช้ตั๋วเปิดไม่ได้ซึ่งผมก็บอกไปแล้วว่าเกมจะไม่ทำแน่ๆนะครับถ้าทำนี่คงอีกยาวๆอ่ะแต่คิดว่าไม่ทำเพราะว่าเคยคุยกันแล้วว่าเขาไม่ทำอะไรที่มันแบบง่ายเกินไปนะครับสะดวกเกินไปเขาก็จะไม่ค่อยได้ทำเพราะว่าทุกอย่างมันก็เป็นเรื่องของแท็กติกตัวเกมเนาะที่จะแบบว่าอ่าไม่ให้ได้เปรียบเสียเปรียบมากเกินไปให้อยู่ในเกมนานๆนะครับทุกเกมจะเป็นแบบนี้หมดเขาต้องมีแท็กติกให้อยู่ในเกมนานๆนานๆนะซึ่งเกม Ranger ที่บอกเลยนะครับว่า เอาจริงก็กินเวลาทั้งวันน่ะในช่วงนี้แบบต้องทำกิจกรรมนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ประมาณนี้อ่ะส่วน Ranger ใครถึงการันตีบ้างมาบอกกันหน่อยเสีย ruby กันไปเท่าไหร่ซึ่งของผมเนี่ยเสีย ruby ไปประมาณ พันแปดร้อย ที่เหลือเป็นตั๋วกาชาหมดเลยที่เกมแจกอ่าหรืออาจจะถึง สองพันหนึ่งร้อย ruby นะครับแล้วก็ตั๋วกาชาจากเกมแจกอันนี้ผมถึงการันตีแน่ๆนะเดี๋ยวถึงการันตีมาลุ้นกันเพราะว่าผมอยากได้ power มากๆตอนนี้คือได้แค่เดนจินะครับอ่ะส่วนวันพรุ่งนี้ดาวตกอ่านี้คนเริ่มถามก็ลดน้อยลงแล้วคือคนก็ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าทำไมไม่เขียนประกาศให้มันแบบเข้าใจง่ายๆอ่าผู้เล่นบางคนเป็นผู้เล่นใหม่นะครับต้องบอกแบบนี้ว่า <laughs> เป็นเรื่องปกตินะครับว่าแบบอ่าประกาศในเกมอ่ะยิ่งแบบภาษาได้ผมไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษแปลเหมือนกันไหมนะแต่ว่าอ่าในเกมเนี้ยผมบอกแล้วว่ามันต้องแปลความหมายจากไทยเป็นไทยอีกทีหนึ่งทุกๆอย่างเลยนะแปลความไทยเป็นไทยนะคือก็เป็นเรื่องที่ก็ก็จริงอยู่เหมือนกันว่าแบบว่า มันน่าจะอธิบายได้ดีกว่านี้หรือบางคนเขาเล่นมานานแล้วเขาก็จะแบบโอเคเข้าใจแล้วว่าไปตามหาดาวตกตอนกิจกรรมแรกๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเฮ้ยไปหาดาวตกตรงไหนวะอันนี้คือเป็นช่วงเวลาที่เกมสุ่มนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ สิบโมงเช้าอ่าสิบโมงเช้าดาวตกไปทุบพร้อมกันนะครับก็เราลุ้นกันว่าจะติดรางวัลไหมอ่ะส่วนความเชื่ออันนี้พูดอีกครั้งทุกรอบพูดแล้วก็เหมือนเดิมเพราะว่าคนไม่เชื่อก็ไม่เชื่อเราไม่ได้ซีเรียสคือข้อมูลตรงนี้ผมบอกไปแล้วว่า ทางฝั่งของผู้พัฒนาทีมงานครับแล้วก็ creator นะครับต้องใช้ว่าเป็น creator เลยเพราะว่าผมเองอ่ะเอาเรื่องตอนแรกอ่ะเข้าไปบ่นเยอะมากว่าแบบเฮ้ยผู้เล่นด่ากันเยอะมากเลยนะตั้งแต่ครั้งแรกเขาก็รับเรื่อง feedback ไปเลยจริงๆเพราะว่า ถึงขั้นที่ว่าแบบยกเลิกเถอะอย่าไปแจกเลยแบบนี้แจกแบบนี้คือคนก็ด่าอะไรประมาณนี้เขาก็เลยปรับปรุงนะครับตั้งแต่ประมาณครั้งที่สามเนี่ยคือปรับปรุงชัดเจนมากๆครับว่าในส่วนของอ่าดาวตกเนี่ยนะครับ อันนี้เขาไม่ให้เข้าไปดูแล้วในส่วนของดาวตกเนี่ยเขาก็มีการกระจายรางวัลมีการการันตีลุงนะครับก็คือทุก ไอ ดี เนี่ยจะการันตีลุงก็คือได้รางวัลที่สี่แน่นอนทุก ไอ ดี นะครับก็คือได้กบม่วงแน่นอนหนึ่งตัวนะครับส่วนรางวัลที่หนึ่งเนี่ย เขาก็มองในมุมที่ว่าคือเขาก็ไม่บอกจุดเนี้ยเขาก็ไม่บอกอยู่ดีว่ามันแจกทั้งหมดกี่รางวัลจะได้กี่คนครับเขาก็น่าจะตัดผมเดาว่าเขาน่าจะตัดโควต้ารางวัลที่หนึ่งออกไปแจกรางวัลที่สองที่สามแล้วก็แจกเยอะมากจริงของผมที่บอกไปแล้วว่า สี่ห้า ไอ ดี ผมอะติดรางวัลที่สอง หนึ่ง ไอ ดี รางวัลที่สามนี่ได้หลาย ไอ ดี มากๆแต่ยังได้ไม่ครบนะคือมันก็ก็ไม่ได้ดวงดีอะไรขนาดนั้นครับ เขาก็กระจายรางวัลให้ได้มากที่สุดอ่าเพื่อที่จะแบบว่าให้รู้สึกว่าเฮ้ยสบายใจหน่อยเออได้รางวัลติดรางวัลกันค่อนข้างจะเยอะนะครับอ่าส่วนการเก็บมากเก็บน้อยอันนี้ก็บอกไปแล้วคือข้อมูลมันมาตรงจากทางผู้พัฒนาว่าไม่ว่าคุณจะเก็บมากเก็บน้อยคุณก็มีลุ้นได้รางวัลใหญ่เหมือนกันทั้งหมดไม่เกี่ยวถ้าคุณจะแบบเอาข้อมูลคนนู้นคนนี้มาโชว์ว่านี่ไงเก็บแค่แบบยี่สิบค้อนถึงห้าสิบค้อนก็คือทุบสองครั้งถึงห้าครั้งเงี้ยแล้วไปติดรางวัลใหญ่ผมก็มีข้อมูลของคนที่เขาเก็บมาเยอะๆแล้วเขาก็ติดรางวัลใหญ่มันก็พอๆกันเพราะว่าเขาสุ่มเขาสุ่มจริงๆเพียงแต่ว่าคนที่เก็บได้เยอะเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่จะได้รางวัลอื่นๆตั๋วกาชากบอย่างเงี้ยกบจะได้ค่อนข้างจะเยอะมากบางคนโชคดีตั๋วกาชา สี่สิบห้าสิบ ใบหรือคนที่แบบดวงแย่จริงก็มีอยู่งานแบบตั๋วได้เป็นได้เป็นสุ่มต่อใบอ่ะได้สี่ใบห้าใบอย่างงี้ครับกบได้อะไรก็ไม่รู้อะไรประมาณนี้ก็มีเหมือนกันเพราะว่าทุกอย่างมันเป็นการสุ่มขึ้นอยู่กับว่าโชคจะอยู่กับใครอ่ะขอให้โชคอยู่กับเพื่อนๆทุกคนแล้วกันนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาทุบพร้อมกันว่า ไอ ดี ของผมอ่าทั้งหมดนะครับว่ามันจะได้รางวัลอะไรกันบ้างนะครับอ่ะส่วนกิจกรรมเพิ่มเติมอ่ะตรงนี้นะครับเผื่อบางคนยังไม่รู้นะก็คือกิจกรรมอ่า LINE Game Club อันนี้คือ ไอ ดี จะต้องผูกไลน์เท่านั้นนะสำหรับ ไอ ดี ที่ผูกไลน์เท่านั้นครับอันนี้รีบไปสมัครหน่อยแล้วกันนะครับอ่ากิจกรรมจะอยู่ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด นะครับแต่ว่ารีบเข้าไปหน่อยก็ได้นะอ่ะเบื้องต้นก็คือต้อง add LINE Friend ครับในส่วนของ LINE LINE เกมกับ LINE Rangers นะครับอ่า LINE เกมกับ LINE Rangers นะครับลองไปพิมพ์หาข้อมูลดูผมให้ข้อมูลไปเยอะแล้วเราขี้เกียจคงขี้เกียจขึ้นครับเราต้องเข้าไปใน LINE เกมก็คือบัญชี LINE add บัญชีทางการ LINE เกมครับเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยพอเข้าไปที่ LINE เกมปุ๊บอะ มันก็จะมีในส่วนของ LINE Game Club อ่านะครับต้องเข้าไปที่ LINE เกมนะแล้วก็ไปที่ LINE Game Club พอกดไปที่ LINE Game Club ปุ๊บเนี่ยก็กดไปตรงกิจกรรม LINE Rangers นะครับแล้วก็กรอกข้อมูลลงทะเบียนอันนี้สายฟรีก็สามารถที่จะได้ลุ้นได้นะเพราะว่าที่ผมไปดูดูคนที่เขาแบบติดรางวัลใหญ่ๆกันอ่ะคือเป็นสายฟรีครึ่งหนึ่งนะครับเป็นสายฟรีครึ่งหนึ่งอยู่เหมือนกันเพราะว่าเขาก็นับจำนวนการ login อ่ะแค่ login เข้าเกมเขาก็นับเป็นสิทธิ์อยู่เหมือนกันนะส่วนคนที่เติมนะครับอ่าตอนนั้นไปคุยกับแมคโคนอสแมคโคนอสเติมเป็นหมื่นเลยครับแมคโคนอสไม่ได้เลยไม่ได้แดกอะไรเลยครับผมก็เลยคิดว่าเออกิจกรรมพวกนี้คือคนไม่ต้องเติมเนี่ยก็ได้ลุ้นเหมือนกันเพราะว่าสุ่มมันคือการสุ่มจริงๆอันนี้คือเป็นการยกตัวอย่างจริงครับว่าสุ่มก็คือสุ่มจริงๆไม่ว่าคุณจะเติมเยอะหรือคุณไม่เติมมันมีโอกาสเท่ากันเออเหมือนไอ้ดาวตกเลยแหละอย่างที่บอกข้อมูลมันเป็นข้อมูลวงในจริงๆนะ อ่ะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เข้าไปร่วมกิจกรรมกันได้ครับส่วนรางวัลที่จะแจกนะครับเดี๋ยวผมอาจจะแคปรูปขึ้นหน้าจอให้แล้วกันนะนะครับอ่ะรางวัลที่จะแจกเนี่ย iPhone นะครับแล้วก็พวก Art Toy อ่า Mega Space Molly นะครับอ่า Hero No ใช่ไหม The Monster ไอ้พวกนี้อาจจะไม่ได้สนใจอ่ะแต่ว่าทางฝั่งคนในเกม Ranger ก็จะมีอ่า Limited Card Set หนึ่งเซตอ่าผมก็มีอยู่นะเดี๋ยวไว้แจกเดี๋ยวไว้หาแจกแล้วก็เสื้อยืด LINE Rangers นะครับอ่ากบ กบม่วงกบอ่ากบ Ultra กบม่วงอ่านะหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ตกกระชานะครับสามร้อยรางวัลนะครับห้าใบคือแจกนิดหน่อยแต่ว่าก็โอเคก็ยังถือว่าแจกนะเพราะว่าเราก็แทบไม่ทำอะไรแค่ไปต้องแค่ไป login กิจกรรมแค่นั้นเองแล้วเข้าเกมมาอาจารย์ก็กิจกรรมตรงนี้ก็ไปหาเล่นเพิ่มเติมกันได้นะครับ อ่ะลืมไปแล้วขออภัยอ่ะบิงโกมาดูกัน บิงโก โอ้โหร้อยห้าสิบเฮ้ยโอ้โหเกมใจไว้อ่ะแบบนี้ผมถึงการันตีแน่ๆนะอ่ะเกมแจกมาอีกร้อยห้าสิบ ruby นะครับแล้วก็อยู่ในแถวแรกด้วยอย่างที่บอกนะครับว่าคือเกมเขาก็มีการรับฟังนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้แจกเยอะตลอดนะแต่ว่าช่วงนี้แจกเยอะนะครับแล้วก็เดือนหน้าสิบปีครึ่งนี้คือน่าจะแจกกันสนั่นหวั่นไหวครับอ่ะตัวกระชากก็เก้าใบแล้วก็ในอันนี้ในตารางอีกก็มีอีกนะในตารางผมจำไม่ได้ว่ามีสิบหรือมีห้าเอ้ยฉะนั้นก็ถือว่าเฮ้ยแจกเยอะกว่าปกติอยู่เหมือนกันแต่ที่จะต้องเหนื่อยก็คือภารกิจ นะครับ เหนื่อยและภารกิจนะครับอ่ะภารกิจอ่ะเดี๋ยวลองมาเล่นกันเบาๆนะครับอ่ะส่วนเรื่องของหมุนอ่ะอันนี้พูดอีกทีหนึ่งนะครับหมุนเนี่ยผมเตือนไปแล้วว่าอย่าพยายามไปเล่นตอนช่วง อ่าใกล้ๆสี่ทุ่มนะครับคือบางทีเนี่ยสามทุ่มก็เริ่มหมุนติ้วติ้วติ้วแล้วนะครับเพราะว่ามันเหมือนเป็นช่วง server down นะครับแล้วก็ผู้เล่นเนี่ยอาจจะมาเล่นกันเยอะซึ่งซึ่งผมเข้าใจจริงๆนะครับว่าหลายคนอาจจะทำงานคือเกมเปิดสิบเอ็ดปีอ่ะบางคนแบบว่าน้องๆที่แบบว่าโหติดตามผมมาตั้งแต่ทำช่องผมทำช่องมากี่ปีแล้ววะเนี่ยหกหนึ่งเจ็ดปีแล้วครับผมทำช่องมาเจ็ดปีแล้วเนี่ยคือเจ็ดปีมันก็คือแบบมหนึ่งก็คืออยู่มหาวิทยาลัยแล้วว่าอยู่มปลายก็คือทำงานแล้วว่าอ่าเพื่อนๆในกลุ่มผมที่รู้จักกันก็คือจากแบบว่าโสดจนแต่งงานมีลูกแล้วว่าคือมันเป็นเกมที่แบบว่าเดินทางมาระยะค่อนข้างจะยาวนานอันนี้คือตั้งแต่ทำช่องนะแต่ถ้าเกิดบางคนเขาแบบว่าเป็นกลุ่มก้อนอ่าเล่นกันตั้งแต่เกมเปิดใหม่ๆกลุ่มเพื่อนผมเนี่ยเล่นกันมาใหม่ๆตั้งแต่ช่วงเกมเปิดอะก็เป็นมิตรภาพในเกมอ่ะโหแปดปีเก้าปีนะครับเออคือเรียกได้ว่าโอ้โหไปอาจจะแบบรู้จักกันแค่ในเกมก็มีหรือว่าไปเจอกันงานข้างนอกก็มีนะครับมันเป็นเกมที่แบบว่า คือมีมีมิตรภาพที่ดีเยอะๆอ่ะพวกผมก็เลยจะพยายามสร้างสังคมเกมดีๆเนอะเพราะว่าแบบส่วนใหญ่คนก็แบบโหเล่นกันตั้งนานแล้วผ่านอะไรกันมาเยอะหรือบางคนเลิกเล่นแล้วกลับมาเล่นใหม่นะครับหรือเมื่อวานนี้ผม อ่ามิตรภาพดีๆในกลุ่มอ่ะแบบรู้จักกันในกลุ่มกันแบบแปดปีแล้วอ่ะงานแต่งผมเขาก็บินมาจากโอ้โหภาคเหนือเพื่อมาร่วมงานแต่งอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ยังเล่นเกมเขาก็ยังเล่นอยู่เออนะครับแม้ว่าจะเล่นอยู่แค่ลีกทองนะครับเติมก็เลิกเติมแล้วเมื่อก่อนก็เติมกันเยอะแยะเขาก็เปลี่ยนมาเป็นเลิกเติมบ้างหรือแบบเติมในแพ็คที่เอ่อเขาชอบอย่างนี้นะครับอ่าอย่างเดือนเนี้ยเขาก็เติมมีเพื่อนมีเพื่อนที่แบบว่าเฮ้ยเขาชอบไอตัวโปติตะพีร้อยใช่ไหมอ่ะเขาก็เติมนะครับก็เรียกได้ว่าอย่างที่บอกก็ทำงงทำงานแล้วอะอ่าเงินได้มาก็ เรียกได้ว่าก็เอาไป อ่าทำอะไรให้แบบรู้สึกพึงพอใจบ้าง นะครับอันนี้แล้วแต่ความชอบนะอ่ะ พี วี พี สามครั้งไปเล่นกันนิดนึงนะครับ อ่านี่ไอดีหลักผม อุ้ยอันนี้ขอบคุณมาแจกหรือมาแพ้อ่ะเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับ อ่าโอเคเอามาแพ้เพราะว่าเสานะครับอ่ะเสาของผมเป็นเสาหน้า เสาหน้ากองหลังก็จะยืนไม่ได้ สัปดาห์นี้มันก็จะเป็นอีกสัปดาห์หนึ่งที่เอ่อเพื่อนๆอาจจะแบบว่าใช้คำว่าน่าเบื่อนะ <laughs> ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงเพราะว่ามันก็จะเล่นยากนะครับ อ่าเล่นยากเพราะว่าเสาไฟนะครับมันดูดพลังชีวิตเยอะมากซึ่งตรงนี้นะก็ก็ feedback กันอยู่เหมือนกันแหละเพียงแต่ว่าเกมน่าจะมองว่าเขาน่าจะทำเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ยังเป็น beta อยู่เลยเออยังเป็น beta อยู่เลยครับก็คือยังเป็นการทดสอบอยู่เลยใช่ป่าวะเดี๋ยวก่อนนะ หรือว่าเขาเปิดแบบเป็นจริงจังแล้ว <coughs> อ่า beta ก็คือทดสอบนะครับ อ่าซึ่งซึ่งผมเห็นล่าสุดก็มีโพสต์ของทางพวกเกมอื่นๆนะแต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นแบบว่าเหมือนแบบ อ่าเหมือนแบบฟังมาผิดๆเข้าใจมาผิดๆเชื่อมาผิดๆมาโดยตลอดผมเห็นเขาก็โพสต์อยู่ตลอดนะในกลุ่มเกมมืออื่นก็คือคำว่า beta กับเม <coughs> beta กับ meta นะครับ beta เนี่ยก็คือทดสอบ beta คือพวก close beta แบบเกมทำอะไรขึ้นมายังอยู่ในช่วงทดสอบเนี่ยมันคือคำว่า beta แต่ meta เนี่ยก็คืออ่าตัวฮีโร่ตัว Ranger นะครับจะเป็นช่วงที่เก่งมากๆในช่วงนั้นๆเรียกว่าผู้พัฒนาเนี่ยเขาทำให้ Ranger นะครับตัวละครต่างๆนะครับในหรือฮีโร่อะไรประมาณนี้ในช่วงเวลานั้นเนี่ย เขาจะเก่งเป็นพิเศษเฮ้ยเหมือนมันไม่ขึ้นแล้วว่าปกติมันจะขึ้นว่า beta ป่าวะ เฮ้ยผมจำไม่ได้แล้วว่าแบบมันเปิดจริงจังแล้วหรือยังนะครับอ่านะครับ meta ก็คือ เอ่อ Ranger นะครับหรือทิศทางการใช้อ่ะอย่างเกม Ranger จะเป็น combo ความสามารถอ่านะครับหรือ skill บางอย่างติดดีอันนี้คือ meta เกมนะครับตัว M นะครับก็คือมอมานะส่วน beta ก็คือ ทดสอบอ่าเป็นการช่วงทดสอบทดสอบโหมดอ่าเปิดโหมดนี้เป็นระบบ beta อยู่หรือเกมยังไม่เปิดเปิด close beta ก็คือให้แบบผู้เล่นเข้ามาเล่นในจำนวนจำกัดอ่าต้องลงทะเบียนเท่านั้นอันนั้นคือ beta คือผมก็รู้มาตั้งนานแล้วแต่ก็ก็เห็นมีใครโพสต์ขึ้นมานะครับอันนี้คือเกมอื่นๆเลยนะอ่าใน Ranger นี่ก็ก็มีอยู่บ้างนะครับ ในเกมอื่นก็มีอยู่บ้างอย่างที่บอกบางทีอ่ะเรารู้เราเข้าใจอะไรมาผิดๆนะครับ อย่างอย่างดาวตกก็เหมือนกันนะครับก็มีเยอะดาวตกเอาเชื่อจริงๆถ้าเกิดโพสต์เรื่องนี้ขึ้นมาก็จะต้องมีสองมุมนะครับซึ่งก็ไม่ผิดเขาอาจจะมองในมุมที่ว่าเอาก็เขาเก็บน้อยเขาได้อันนี้มันเป็นประสบการณ์ของเขาคล้ายๆกับการเปิดตู้กาชานะที่ผมจะบอกตลอดว่า โอ้นี้เจอตัวใหม่สู้ได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวลองดูเจอตัวใหม่ขั้นหนึ่งนะครับถ้าสมมติขั้นหนึ่งทั้งคู่เลยอ่ะเดี๋ยวผมลองดูถ้าเกิดผมแพ้แสดงว่าให้ตัวใหม่มันก็ค่อนข้างจะ โหดจริงจังนะ อ่านะครับ คือ เปิดตู้กาชาอย่างเงี้ยอ่าบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่พี่เปิดไม่ได้เพราะว่าพี่ไม่ยอมเปิดแบบห้าสิบอ่าอย่างเงี้ยบางคนอ่ะสมัยก่อนเคยมีอยู่เหมือนกันนะที่เขาบอกว่าเปิดแบบห้าสิบแล้วแบบจะดวงดีนะครับอ่าของผมไม่เคยเปิดได้จากห้าสิบเลยได้น้อยมากประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นความเชื่อของแต่ละคนเหมือนแบบที่ผมบอกว่าเข้าเกมเป็นตัวนั้นตัวนี้อ่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้มันอาจจะเป็นความเชื่อก็ได้อ่านะแต่ผมอย่างที่บอกแหละคือคนที่เขามองในมุมที่ว่าอันนี้คือความเชื่อของเขามันก็เอาตามนั้นเนอะ เออนะครับเอานี้โอเคชนะได้เพราะว่าช่วงนี้ไอตัวกลุ่มหน้านะเหมือนมันใช้งานได้ดีขึ้นนะครับอ่าก่อนหน้านี้คือสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วอ่ะคือเขาเขาใช้ Ranger กองหลังกันทั้งนั้นเลยนะ ตอนนี้เหมือนเรียกได้ว่าใครใช้กองหน้าวิ่งไวๆเนี่ยเหมือนเหมือนอย่างอันเนี้ยคือใช้คำว่า meta เกมมันจะปรับอยู่เรื่อยๆนะครับเราต้องตามทิศทางเกมให้ทันอ่าเดี๋ยวผมลองเล่นดูนะครับตรงนี้นะครับผมบอกก่อนนะ ตรงนี้ก็เหมือนกันผู้เล่นเก่าก็จะรู้อยู่แล้วนะครับว่า เอ่อไม่ต้องรีบเล่นก็ได้นะครับก็ดองไปเรื่อยๆก็ได้นะครับโฆษณาจะดูหรือไม่ดูก็ได้ถ้าคุณอยากหัวร้อนคุณก็ดูโฆษณานะครับเพราะว่าโฆษณาเดี๋ยวนี้ทุกระบบเลยนะครับทุกระบบเลยอ่ะโฆษณามันจะขึ้นโฆษณาซ้อนมันก็จะใช้เวลานานนะครับแล้วดูโฆษณาไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่ซ้ำนะบางทีซ้ำในวันแรกครับ ผมว่าทุกคนเคยเจอมาหมดนะบิงโกเนี่ยกดดูโฆษณาแล้วก็ซ้ำในวันแรกเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยการกดดูโฆษณาเนี่ยโอเคแน่นอนเราจะมีโอกาสไวขึ้นก็ต้องไวขึ้นจริงแหละมันอาจจะสุ่มมากสุ่มน้อยครับมันก็จะไวขึ้นนะครับในการที่ได้บิงโกชิ้นอื่นนะนี่ผมกดดูโฆษณาในเกมไปได้นะซึ่งผมทำให้ดูตั้งแต่แรกๆแล้วว่าบิงโกเนี่ยยังไงก็ครบนะครับถ้าเก็บทุกวันนะเก็บทุกวันนะครับแล้วก็ดองตั๋วเลือกเนี่ยใช้คำว่ายังไงก็ครบอ่าครบแน่นอนไม่ต้องกลัวครับว่าจะไม่ครบนะครับ อ่าแต่แต่ว่ามันอาจจะใช้เวลานานนิดนึงเอออย่างสมมติบางคนรีบเขาก็จะต้องแบบรีบเปิดรีบดูโฆษณาบางคนแป๊บเดียวไม่กี่วันก็ครบแล้วครับกิจกรรมอยู่หนึ่งเดือนเต็มๆเนาะ กิจกรรมอยู่หนึ่งเดือนเต็มๆก็อย่างที่บอกว่ามันถึงอยู่แล้วครับยังไงก็ถึงอ่ะเดี๋ยวเรามาเล่นดูครับว่า เอาโอเคเดี๋ยวยังไม่ครบเดี๋ยวขอเล่นให้ครบเลยอ่าให้ดูนะครับว่าใช้เวลาไม่นานนะครับใช้เวลาไม่นานนะ ห้านาทีก็ครบแล้วนะครับเพราะว่าอ่าอาจจะมีตรง stage หลักเลยแหละที่อาจจะใช้เวลาสักประมาณสองนาทีนะครับ พี วี พี เนี่ยตีเพื่อนแล้วกดออกได้เลยสามครั้งในกรณีที่ไม่รีบนะครับ อ่านะครับ special stage สามครั้งเอ่ออุ้ยนั่นใช้สัก เจ็ดแปด นาทีอยู่เหมือนกันอ่ะประมาณนี้ เจ็ดแปด นาทีต่อวันอย่างที่บอกว่าเข้าไปนั่งอึนะครับก็เล่นเสร็จแล้วภารกิจ อ่าคล้ายๆก็เก็บค้อนอ่ะเหมือนกันครับเข้าไปนั่งอึครับสักเจ็ดนาทีครับคนก็เลยจะบ่นเรื่องดาวตกนะว่าเสียเวลาเก็บผมก็เลยมองว่าเฮ้ยเสียเวลาเก็บตรงไหนวะเพราะว่าอ่าหลายๆอย่างบางทีเราต้องเล่นปกติอยู่แล้วหรือเล่นแบบหลักสูตร รวดเร็วนะครับแล้วก็มันก็ไม่ได้ฟรีไงมันก็ไม่ได้แบบว่าไม่ได้อะไรเลยสักอย่างมันก็ยังมีได้รางวัลนะดาวตกนะครับคืออย่างน้อยคุณก็ได้กบคุณก็ได้ตั๋วอ่าเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกส่วนใหญ่ก็จะคาดหวังสูงครับว่าจะต้องติดรางวัลใหญ่ อันนี้ไม่ไม่ผิดหรอกเหมือนคุณซื้อลอตเตอรี่ครับมันก็เหมือนกันนะครับ เอาโอเคนะครับวันแรกไม่ซ้ำสักรูโอเคอาจถึงวันแรกประสบความสำเร็จแต่ก็ยังไม่ได้อะไรนะอ่ะฉะนั้นโอเคนะครับก็เดี๋ยวเตรียมพงเตรียมพร้อมกันเนอะเออนะครับเดือนหน้าแจกกันอีกเพียบเลยนะเดือนนี้ผมเชื่อว่าน่าจะมี ผู้เล่นเปอร์เซ็นต์น้อยอาจจะแบบ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่แบบว่าเลือกที่จะไม่เปิดเลือกที่จะข้ามนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเพราะว่าเขาก็จะได้เก็บไปลุ้นอื่นๆเรียกได้ว่าอาจจะไปจนถึงการันตีก็ได้นะครับอ่าส่วนแพ็คตรงนี้นะครับอ่ายังมีถามเข้ามาอยู่เกือบทุกวันอยู่เหมือนกันนะครับในส่วนของอ่าแพ็คการ์ด Ranger พิเศษนะครับอันนี้คือเรียกได้ว่าเติมตอนไหนก็ได้ครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับมันก็รับได้หมด นะครับหมดปุ๊บเนี่ยก็ขึ้นใหม่ไม่ต้องสนว่าเดี๋ยวจะหมดเดือนแล้วนะครับไม่ต้องสนอันนี้คือเขา run ตามวันจริงที่เราซื้อนะครับอาฉะนั้นเนี่ยใครพร้อมมาจัดอ่ะด้วยยิ่งด้วย Android นะก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยนะครับ Lungyut Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับผูกอะไรเติมได้หมดเลยครับ LINE Facebook Google Apple ครับเติมถูกหลักๆคือ iOS ครับกับบริการพิเศษจากร้านลุงนะเติม Ruby แพ็ค Ruby คูณสองแพ็คตั้งจากร้านลุงฝั่งร้านลุงเปิดกระชาได้นะครับส่วน Android นี่ Android เลยนะเกมนี้ Ruby เติมระบบไหนต้องรับระบบนั้นนะครับฉะนั้นเนี่ย Ranger Pass การ Ranger พิเศษเนี่ยก็ไปจัดกันที่ร้านลุงได้เลยนะครับทักแชทไปแจ้งระบบกับแพ็คที่จะเติมเพื่อความถูกต้องแล้วก็รวดเร็วนะครับอ่าเป็นสมาชิกช่อง YouTube Lungyut Channel ได้ส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมอีกนะครับแล้วก็ร้านลุงรับเติม LINE Idle Ranger สนใจไปจัดกันได้ครับขอได้ Ranger เก็บแพ็คจำแจกจากร้าน Lungyut Channel กันนะครับอ่ะขอให้สนุกกับกิจกรรมพรุ่งนี้ดาวตกทุบพร้อมกันอ่ะขอให้ได้รางวัลดีๆแล้วกันนะครับเอานี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ